ก่อแล้วแหละ
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ้อกับซ่องบ่าวต่ายคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ก่อแล้วเรียบร้อยที่พื้นก่อนตัวนี้
สวัสดีพี่น้อง
เจ้าของซ่องตาเขียวมุนมัน
บ่เป็นสาว
ตาไปเที่ยวหรอกพี่น้อง
<laughs>
สาวเฮา
แน่เบิ่งเชื่อ
สมบูรณ์ของเฮา
โอ้สร้างเพิ่นเอาแบบออกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
แล้วที่เรียบร้อยพี่น้อง
เอาแบบออกเป็นที่เรียบร้อย
เบิ่งผลงานเลย
ผลงานพี่น้อง <laughs> ได้ตัวนี้แหละ
เบิ่งผลงานพี่น้องเอ้ยอันนี้เพิ่นสิกลับบ้านแล้วเนาะกลับเมื่อวานเขาหน้าแซง ผลงานของเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้มันสิเหลื่อมๆเนาะมันสิบ่ติดเนาะ มันสิบ่เป็น
อันนี้อันนี้ก็แล้วแต่สูตรสร้างเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่สร้างแต่ละสร้างมันคือกันเลย
นี่ที่เป็นกูรูดกิริพี่น้องเอ้ย
มันสิบ่เป็นแบบหยาบๆหั้นนะเนาะ
แม่แหละ
เออมันสิเป็นแบบเกลี้ยงเลยหั่นเด้
เพราะ
อื
เพราะเพราะว่าเขาใส่ปูนผงห้อยหนาเด้
ม โอ
แม่แหละให้มันติดให้มันติ้ดแป้นแบบไว้ไปเลยเขาเทมา
แบบนี้นี่เองทำง่ายๆ
มาปูนตัวนี้มันจะบ่ติด
ไว้ เว้าไปพี่น้องเอ้ยทางนั้นก็เว้าเฮ็ดบ่เป็นดอก
เงาแบบคัดมัน
โอ้แบบนี้
แม่แหละ มันอยู่ที่
ค่ายคัดมันเนาะ
การการการสมปูนของเราเนาะตัวนี้ตัวนี้มันจะขึ้นกับการสมปูนเนี่ยถ้าเกิดสมปูนเกินไปนี่มันน้ำมันย่อยออกหมดมัน
เรียบ <laughs>
มามามาสัมภาษณ์เรา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย สัมภาษณ์บ่าวต่ายเฮ็ดหน้าปังเมื่อกี้นี่บ่ไปปิดกล้องไว้ลืมเปิดกล้อง พอน้องบิวจะมาหัวตี
สอบสอบก็พี่มาถ่ายถ่ายถ่ายก็จะคุยเพิร์ดูตัวพิเศษนะครับ
เอ อ แม่น <laughs> จะไปลงปิดกล้องข้างปะใด
ได้แล้วได้ พี่น้องเบิ่งอีก
เออว่าอันเฮ็ดหน้าปังนี่ต้องเสียค่าน้ำเนาะ
แม่นแหละเฮาเฮาก็ใส่น้ำเพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นติดเครื่องสูบน้ำให้
เสียค่าน้ำให้เพิ่น ใส่น้ำชลประทานเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยหรือว่าน้ำภายใหญ่ชลประทานภายรวมอะไรเนาะ
แม่นแหละเพิ่นไล่ชั่วโมงหนึ่งเจ็ดสิบพัน
อืม โอ้ชั่วโมงหนึ่งเจ็ดสิบพันนี่
แม่นแหละ และค่าไฟเพิ่นแยกต่างหากค่าของเพิ่นค่ามูลนะเพิ่นก็แยกต่างหากก็
ถ้า อืม
ก็ตกบ่หลายปานใด
เจ็ดสิบพันนี่ถือจักร้อยเงินบาทไทยนี่
สามร้อยบาท
โอ้สามร้อยบาท
คันคันคันเงินเงินตีสูงแบบสี่ก็สิประมาณสองร้อยห้าสิบ
ต้องร้อยห้าสิบเนาะ
โดย
อืม
แต่ว่าเบิดเบิดเบิดฤดูก็สิประมาณสามพันบาท สามพันปลายๆกันว่านะ
อืม
เพราะว่าต้นๆเฮาก็ใส่น้ำธรรมชาติตอนนี้ก็ยังมีน้ำธรรมชาติ
อืม
เพราะว่าเขาก็สูบเอาจากห้วยจากหยังในนาเขาก่อนมา
หล่อเลี้ยงอยู่นะ
โอ
ใส่
้
น้ำน้ำน้องที่ว่ายาจะตึกสะดุ้งอะไรเพราะว่าเฮาสูบมามันมันจะไหลมาอยู่
อืม
จนกว่าเขาเขียวเขาเริ่มแต่ก็แต่ก็เฮาจังใส่น้ำชลประทานมันก็มันก็บ่เปลืองปานใดประมาณ
แบบว่าเอาสูบน้ำเขารอเลี้ยงซื่อๆเนาะ
แม่เลยเฮาเอาน้ำน้ำพอน้ำชลประทานมาเลี้ยงนี่บ่คือเฮาสูบเฮาเฮาเอาน้ำมาดำคันเอาน้ำมาดำมันจะเปลืองเอาดำมาดำเริ่มทำอิฐสตาร์ทแรกๆนี่มันจะเปลืองอย่างน้อยๆบ่ต่ำกว่าประมาณสามชั่วโมงมันจังพอ
อืม อืม
แต่นี่เฮาเฮาเอาน้ำธรรมชาติมาเลี้ยงเลยเอาน้ำคลองมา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 เลี้ยงลำต้นมันแค่ว่าชั่วโมงหนึ่งมันก็ ถั่วแล้วพอแล้วอยากเหลืออีกชั่วโมงหนึ่ง
อืม โอ้
หนึ่งเฮกตาร์ครึ่ง
เพราะว่า
อ่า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 
ประมาณประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เพราะว่า
อืมอืม
พอละมามามาไอ้ดำ
ตอนนี้บ่าวต่ายกำลังสิเอาเสือให้สร้างพี่น้องเอ้ย
มีของขวัญให้ซุเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ก่อนกลับบ้าน
ของขวัญเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยจบงานแล้วก็สิแบ่งสิแบ่งปันให้กันพอได้ใส่
แม่น น้ำยับเข้ามาอีก
นี่
อืม
มาก็ได้เมื่อก็ได้
อันนี้เพิ่นให้อ้ายเพิ่น อืม
พอดีเลยพี่น้องเลย
อืม <laughs>
สีคือกันเลยพี่น้องเอ้ยทีมเดียวพี่น้อง
แม่น อย่าอย่าไปลงกันเด้อบาดมานะ
คือคือสิบ่ลงกันดอกพี่น้องเลย
ยังเลือดพอลงเลือดพี่น้องเอ้ย
สายพอน้องเดือนพ่ออุ้ยเด้
มาพอโรงเรียนมา หัวหน้าทีมงานเพิ่นเพิ่นมีของขวัญกำลังใจให้
<laughs> ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเลยเนาะ ที่แจกเสือให้ปันปันกันนุ่งแบ่งแบ่งกันนุ่ง
แน่นเฮาก็แบ่งปันกันพี่น้องเอ้ย
แม่น บ่ได้แบ่งแต่เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็ได้ห้องเสืออารมณ์ผู้ใหญ่เนาะ ให้ทีมงานสร้างเพนนำนี
นี่ พอลงเดือนพี่น้องเอ้ย
่ เดี๋ยวมาทุกคน สิกลับบ้านป้ากันเลย เออ
ได้คนละโต๊ะคนละโต๊ะพี่น้องเอ้ยพอได้ใส่
นุ่งพอดีเลย แมน
เฮ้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 
<laughs>
ทีมงานเฮากับมื้อนี้คือว่า หยุดงานไปก่อนพี่น้องเอ้ยสิไปต่อเห็ดนาแซง
แมน
เดี๋ยวไปพอกันอยู่ที่ดงขมื่นพี่น้อง
พอกันอยู่นอกขมื่นอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs> อย่าลืมมาบ้านป่าอีกเด้อ
บ่ลืมบ่ลืมจะได้จะได้ก็ยังสิ
เพราะว่าเฮาเฮาเสร็จสิ้นจากนาแซงแล้วเฮาก็สิกลับ
ยังสิมาอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่อยากเสียนสร้างสีมือดีหั้นนะ
มาเฮ็ดต่ออีกพี่น้องเอ้ย
แม่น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 ก็บอกว่าแล้วก็ก็ยังสิกลับมาเฮ็ดมานะให้อยู่
<laughs>
ทีมงานเฮา
เพราะว่า
แม
ก็
มันเป็นที่เป็น่ทางมันเรียบร้อย
น
มาเฮ็ดอันนี้ก่อนมาเฮ็ดนาแซงก่อนพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ เนาะบ่เคยไปทำงานอยู่บ่อนใดจักเทื่อนอกจากเฮ็ดเรือนตัวเองน่ะบ่
แม่นแหละก็ก็ก็บอกว่าก็เคยไปไปมามาเฮ็ดเฮ็ดอ้ยู่แต่ก็ยังบ่สามารถแบบตัดสินใจเอง
โอ ยังบ่ได้ไปแบบทีมแบบนี้เนาะ
แม่นแม่นแหละ
หาก็ครั้งแรกแม่นบ่นี่
สตาร์ทสตาร์ทแรกๆก็คือเฮือนเฮือนเจ้าของเองแหละก็ตอนนี้คือหลังที่สองแหละที่สามารถแบบเดินเดินเดินโดยทีมงานเรา
เอ อ มึงดูพี่น้อง ขนาดว่าเพิ่นบ่ได้เคยแบบว่าเอาทีมงานนี่ไปกินอยู่ไสจักเทื่อหากะมา
แม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละ
เฮือนเฮาครั้งแรกเนาะที่ออกมาน่ะเนาะ
แม่นแหละ แม่นแหละ
แม่นะ
ก็ยังได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีดีหลาย
ก็บอกว่าเฮาก็สิพยายามพัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่นมีฝีมืออยู่ดอกส่ำนี้ก็ได้เรื่องแล้ว
หลายหลายคนก็แบบความคิดก็ออกความคิดจากกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งจากกันว่า
แม่น
แม่นแหละ
เออตัวใดเหมาะสมตัวใดบ่เหมาะสมพี่น้อง แล้วก็ความละเอียดนี่ต้องให้หลายพี่น้อง
แม่น
เพราะว่า
อ่า
คันเฮาบ่บ่ละเอียดนี่แบบเฮาเฮ็ดไปมันสิบ่ได้มาตรฐานนะ
แม่นแม่น ต้องละเอียดแล้วก็งามพร้อม
แม่น
ก็ถือว่าใช้ได้นะทำนี้เนาะ ขนาดเราบ่เคยออกหากินทางใดได้นี่
แม่นแหละ
เฮาก็เฮาก็เบิ่งตามอิงตามว่าเคยเฮ็ดมานะพี่น้อง
ยังยังยัง
อืม
เฮาต้อง ให้มาตรฐานคือว่าแหละ
เพราะว่า
บ่แม่นว่าสร้างแบบ
บ่แม่นสร้างมืออาชีพ
บ่แม่นสร้างเอ่ออาชีพเนาะบ่แม่นสร้างมืออาชีพหั้นนะ
แม่นแหละ บ่แม่นสร้างมืออาชีพ
แม่น
ก็บ่ว่าเฮาก็ เริ่ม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 เสือว่าวิชาสร้างนี่เพราะว่าเขาบ่ยันเปื้อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่างานก่อสร้างนี่มันจะเปื้อนในนั้นนึงนะ
บ่ สมเจ้าเฮ็ดได้ส่ำนี้น่ะมีคนจ้างแล้วสมเจ้าไปโลดเออ เฮารับรองว่าแบบว่ากินงานได้อะนะผ่านอะนะ
สมสีมือสมดีสามารถแบบเออสามารถกินกิน
เออ แม่นไปหาแบบว่าหางานได้เออ
เอาหากินได้เนาะ แม่นแม่นก็เฮากันยังบ่อยากเสียสีมือก็เลย พัฒนาสีมือตัวเองไปเรื่อยๆก่อนพี่น้องเอ้ย
สร้างดงคำหมื่นก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยหักคอแล้วเฮือนเฮาก่อนเนาะจังไปทางอื่น <laughs> ถ้าผู้ใดอยากติดต่อมาทางอื่นหั้นนะ
ได้ได้
ให้แล้วเฮือนเฮาซะก่อน
เอาเอาเอาตัวนี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ยแต่แต่ตอนนี้ยังยังยังบ่ว่างเลยก็บ่รับเข้าไปเลย
<laughs> แม่นถ้าเพิ่นว่างๆก็แบบอยากให้ไปเฮ็ดเฮือนให้ก็ ติดต่อเพิ่นได้เลยนี่ เพจบ่าวต่ายนี่พี่น้องเอ้ย พอให้เพิ่นมีรายได้เนาะหาเลี้ยงครอบครัวนะ
หัวหน้าทีมงานหัวหน้าทีมงานพี่น้อง
มีมีรายได้หาเลี้ยงครอบครัวเนาะ
โดย
พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำมาแหละ
ไม่แหละ
แม่น
เพิ่นก็บ่แม่นสร้างมืออาชีพแต่ก็พอเฮ็ดได้ไปเป็น
บ่ตายประเทศแต่เฮือนนะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไม้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้เบิดพี่น้อง
<laughs>
สารพัดสร้างเขาเรียกว่าได้พี่น้อง
เฮ็ดได้เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
สารพัดสร้าง
แม
การสร้างก็ได้พี่น้องแบบเฮ็ดไม้เฮ็ดหยังก็ได้โครงโครง
่น ถ้ากินข้าวกินน้ำแล้วจังเมื่อเนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้วบ่ได้เอาไปทางใด
หลังคาก็ได้
แม่นบ่ต้องพาวดอกนั่นแหละก็แต่เมื่อแท้ๆมื้อนี้นะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
สร้าง
<laughs>
สร้างเหล็กก็ได้สร้างไม้ก็ได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็สร้างอิฐสร้างปูนก็ได้โดย
เล็กก็ได้บ่ อื
เล็กก็ได้อยู่พอได้อยู่
ม อืม
ผ่านงานจากประจวบพี่น้อง
ทีทีมงานเฮาเฮ็ดได้
งาน
<laughs>
อยู่พี่น้องเอ้ย
งานเชื่อมนี่ถือว่า
พอน้องบิวเนาะงานเสื้อน่ะเพิ่นผ่านมาจากประจวบนะพี่น้องเอ้ย
ก็ก็ โรงงานประจวบจะมีแต่งานเชื่อม
ประจวบคีรีขันธ์ประเทศไทยเด้อพี่น้อง
แม่นแหละบริษัทซิเล่สาครพี่น้องเอ้ย
โอ้ เพิ่นได้ผ่านมาแล้ว แต่ก่อนน่ะไปเป็นลูกน้องเขาบ่
แม่นแหละ
เออ
ไปเป็นไปเป็น อย่าเป็นพนักงานนั่นแหละกลับไปเป็นพนักงานสอมบำรุงสอมบำรุงนะเพิ่น
อืม อืม
วันนี้เป็นผู้รับเหมาได้เลยเนาะ
เนี่ย
อ่ะวันนี้เป็นหัวหน้าคนละเมาด้วยวันนี้
หัวหน้าเราเอาไปมองไปมาตายก็ได้เรา
<laughs>
แล้วเขาเป็นหัวหน้าหัวหน้าเวียกเอาก็เลยกัน หัวหน้าทีมงานก็ดิ
ผลงานกับผลงานกับซัมดีเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาว่าเป็นแบบใดแบบใดพอสิใช้ได้อยู่บ่
หัวหน้า แม่น
ทีมงานเฮาก็คือว่าแหละ
มาได้จักมื้อเลย
สิบ สิบเอ็ดมื้อประมาณนี้แหละ
สิบเอ็ดมือบอก
สิบเอ็ดมื้อทั้งให้มื้อเฮ็ดบ่หรือว่าแนวใด
สิบเอ็ดมื้อเทิงมื้อมาน่ะ
โอ้แสแสดงว่าเฮ็ดน่ะสิบมื้อ
ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
คือว่าประมาณนี้แหละ
อืม
ก็จื้อบ่จะได้จักก็ขึ้นว่าเฮ้ยเติบอยู่พี่น้องเดี๋ยวจะ
ปานนี้สิเมื่อสิบกว่ามื้อบ่แม่นซุมเฮาโอ้ยสร้างคือเมื่อเฮิงแท้เป็นเดือนเลยยังบ่มาว่าอยู่
ก็สิบ่เฮิงมาได้พี่น้องเอ้ย
ขนาดว่า ขนาดว่ามาสิบมื้อสิบกว่ามื้อนี่ ก็ยังงั้นว่าโดนเติบเลยได้นี่น่ะ เมื่อสิบกว่ามื้อห้วยนี่จะลืมสร้างมาแล้วนี่น่ะ
บ่โดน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 
โอ้มันสิ
จมหาสร้างแล้วแม่ยายจื้นสิจมหาสร้างแล้วเมื่อเดือนหนึ่งยังบ่มาสร้างนี่น่ะ
มันสิลืมไว้ว่าแท้
<laughs>
มาเห็นสีมือผิดเห็นแล้วแหละ
คิดเห็นว่าโอ้ยจมและสร้างขนาดมาแท้เนาะ
รับประกันได้เลยพี่น้องทีมงานเขาบ่บ่เคยถีบเวียกไว้แบบว่าข้างคาแบบบ่สนใจเลยแนะนำต้องมาสานต่อให้มันแล้วพี่น้องเลย
อ่า แม่นแม่นพามาเฮ็ดให้มันแล้วแหละ เมื่อกับพาไทยหน้าบ้านเขาไปเลย
แม่นแม่นแม่นเมื่อนี้ก็ถือว่าจัดเก็บเลยจะจบ
<laughs> ตอนนี้
สตาร์ทแรกๆก็คือไถแหละ
พี่น้อง ตอนนี้คุ้มสร้างแล้วบ่ให้สร้างพักผ่อน <laughs> ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะเพิ่นว่าบ้านเพิ่นเพิ่นก็อยากพักก็พักทางก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ เว้านัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าเด้อพี่น้องเนาะ
ที่เว้ากันก็ฮู้จักกันดี
พูดเหลือ สองสอบได้พูดนั่น
เออพอดีแหละเพื่อเพิ่นมาก็สิสั่งปูนมาไว้ท่า
อืมอืมอืม
แม่นพอดีปูนกัน
บ่ปูนแดงนะเอาเป็นโตนพอบ่
หยุดก่อนคุณแดงเอาสำนีซะก่อนเพราะว่าเฮาเทคาน
วันฮะ
เออ
วันฮะสิเทพื้นให้จังสั่งมาใหม่
ยังยังแต่คานตัวนี้คานตัวนี้แล้วก็
เอาปูนเขียวมาก่อนเนาะ
เพราะว่าก่อตัวนั้นขึ้นเครื่องแล้วก็มาแล้วจะตั้งมงกบตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นเกี่ยวมาสนิทแล้วจังเทคานอีกเด้
อือฮึ อืม
อืมเทพื้น
มามาคันแม่นมาอีกรอบนี้มาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนี่คือว่าบ่แล้วก็เกือบไปแล้วเนาะ
แม่นแหละ
อืม พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้องสบายดี
สบายด
พอกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ี